หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเสื้อผ้าและการจัดการธุรกิจแฟชั่น สาขาวิชาเทคโนโลยีเสื้อผ้าและการจัดการธุรกิจแฟชั่น เป็นสาขาที่ส่งเสริมทางด้านการผลิตเสื้อผ้า เพื่อตอบสนองต่อภาคอุตสาหกรรม และการจัดการธุรกิจแฟชั่นอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทางทฤษฎี และการปฏิบัติที่มีทักษะความชำนาญ ทางด้านเทคโนโลยีเสื้อผ้าและการจัดการธุรกิจแฟชั่น โดยผ่านการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ รูปแบบของหลักสูตร รูปแบบ หลักสูตรระดับปริญญาตรี 4 ปี ประเภทของหลักสูตร หลักสูตรปริญญาตรีทางการปฏิบัติการ ภาษาที่ใช้ การจัดการเรียน การสอนเป็นภาษาไทย การรับเข้าศึกษา รับนักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาติที่ใช้ภาษาไทยได้เป็นอย่างดี อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา ผู้ประกอบการธุรกิจเสื้อผ้าและสินค้าแฟชั่น เจ้าหน้าที่ควบคุมงานการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป เจ้าหน้าที่ควบคุมขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพสินค้า นักวิเคราะห์การผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป นักจัดการสินค้าเครื่องนุ่มห่ม เป็นต้น สถานที่จัดการเรียนการสอน คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น ศูนย์พาณิชยการพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร 517 ถนนนครสวรรค์ แขวงสวนจิตรลดา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร 10300 ความคาดหวังของผลลัพธ์การเรียนรู้เมื่อสิ้นปีการศึกษากำหนดไว้ดังนี้ ชั้นปีที่ 1 มีองค์ความรู้ความเข้าใจในโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีการผลิตเสื้อผ้า ชั้นปีที่ 2 มีความรู้และความสามารถในการวางแผนและวิเคราะห์กระบวนการผลิตเสื้อผ้า ชั้นปีที่ 3 มีความเข้าใจและสามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความซับซ้อนภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ชั้นปีที่ 4 สามารถนำความรู้ที่เรียนมาประกอบการจริง